เรื่องนี้ของเราประสบความสำเร็จมากเลยครับเป็นยังไงบ้างเลยความรู้สึกเรา
โอ้ดีใจมากครับ จริง ๆก็เราเราเหมือนแบบว่า feel หนึ่งก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกอะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเดินทางกับเขามาเราเราเราคาดหวังกับเขาเนาะเรารู้สึกว่าเราก็กลัวว่าสิ่งที่เราทำมันจะแบบว่าเออแบบมีอุปสรรคหรือเปล่า สิ่งที่เราคิดมันจะดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกแหละแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกเหมือนใจหายครับเพราะเราอยู่กับเขามาเป็นปีอะมันเป็นความรู้สึกแบบว่าเรารักรักซีรีส์เรื่องนี้มาก เรารู้สึกเป็นเรื่องแรกของเรา เราพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอยู่กับมันมากที่สุดจนวันเนี้ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเป็นการเดินทางวันสุดท้ายแล้ว แต่ก็แบบไม่อยากให้จบเลย แต่ว่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับ วันนี้ก็แบบดีใจถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่าการแบบว่าปิดปิดกล้องเต็มตัวเนาะของแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องต่อไปกันนะครับของ Idol Factory กันใช่
แต่ว่าโปรเจกต์ในปีนี้ก็วางไว้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับพี่เจ
อ๋อเป็นมีมีทั้ง YouTube เองครับ YouTube ของน้องๆเอง แล้วก็รวมถึงมีซีรีส์ที่เราจะผลิตกัน
อืม
ใช่ครับที่เราจะผลิตกันอนาคตด้วยใช่
ก็คือจะลุยเป็นผู้จัดเป็นอะไรเป็นหลักอยู่ในโปรเจกต์ตอนนี้หรือว่า
ไม่ครับเอ่อจริงๆนักแสดงเป็นหลักครับของผมตัวเป็นนักแสดงเป็นหลักแต่ว่าแต่งานผู้จัดเองก็เป็นงานแบบว่าเหมือนกับทำกับทางพี่ผู้จัดการด้วยกับทางทีมงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
อย่างนี้มันจะหนักไหมครับแสดงด้วยเป็นผู้จัดด้วยพี่เซน
หลังจากก่อนหน้านี้ผมเล่นอยู่ประมาณแบบ สองสาม เรื่องเลยในขณะที่ถ่ายแอบหลงรักไปด้วย
เออ
ก็รู้สึกว่าสนุกครับสนุกเราเราไหวอยู่เราไหวอยู่เราพร้อมที่จะแบบว่าทำต่อนะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อ Idol Factory ได้นะครับ <laughs> รับผลิตเรื่อยๆครับทั้งละครรายการเองรับผลิตหมดครับใช่
อย่างนี้มันก็
ครับผมก็ตอนนี้งานล่าสุดหลายๆคนอาจจะเห็นเป็นเป็นแบบว่าในโซเชียลแล้วแหละนะครับผมก็ตอนนี้งานล่าสุดเลยที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ on air ก่อนก็คือแบบเรื่อง Sing Again ครับใช่เดี๋ยวจะ on air กันละนะครับผมของทาง Netflix เองที่จะมีเป็นเป็นตอนเดียวสั้นๆอะไรเงี้ยเป็นซีรีส์แพ็คนะครับผมแล้วก็เป็นละครชุดล่าสุดเป็นซีรีส์เรื่องดวงใจเทวพรหมครับกับบทร้อยอากาศตรีหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพครับใช่
อันนี้
เป็น character ลับหรือยังไงพี่
character เป็น เออหลายคนแบบว่ายังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
พี่เซนเต็มตัวมัน
ใช่ครับยังไม่เห็นยังเป็นทางการแต่ว่าเริ่มหลายคนเริ่มมาถามแล้วใช่ทางทางแบบว่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออเราสามารถพูดได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้ครับกำลังจะไปถ่ายละครที่สวิตเซอร์แลนด์จะไปถ่ายตอนแบบว่าซีรีส์ในช่วงที่เราไปอยู่สวิตกันละประมาณนั้นครับใช่ซึ่งจะทำข่าวไปแล้วทางผู้ใหญ่ก็เลยอนุญาตแล้วอะไรเงี้ยครับผมว่าเออสามารถพูดได้แล้ว สามารถแบบว่าบอกได้แล้วประมาณนั้นครับ
ในตัว character เองเป็นยังไงครับ
ประมาณไหนพี่เซน
เป็นผู้ชายกวนๆครับเป็นคนขี้อ้อนกวนๆแต่ในขณะเดียวกันคือเขาเป็นคนมี
เออ
sense ครับ
เออ
เป็นผู้ชายมี sense ใช่คือเราเห็นแบบเขาแสดงอะไรบางอย่างแต่ในตาเขาบางทีเขามีอะไรอีกอย่างหนึ่งในใจของเขาอยู่เพราะเขาสามารถสัมผัสความรู้สึกของใครบางคนได้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งสำคัญความสามารถพิเศษของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยมีพลังพิเศษในการที่จะไปจอยกับแบบว่าตัวละครต่างๆไปช่วยพี่น้องจุฑาเทพต่างๆ
อืม
ใช่ครับในขณะเดียวกันก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าดูเป็นหมอดูอยู่นะดูเป็น Doctor Strange อยู่
เออ
มีพลังวิเศษแต่เขาก็เขาก็แบบเป็นคนขี้เล่นใช่ถ้าใครได้เห็นแบบเวอร์ชันนิยายจะเห็นว่าแบบคือผมมาเริ่มทำการบ้านแบบว่าในเวอร์ชันนิยายอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบว่าตัวละครเองแบบจะชอบอยู่กับทวดอ่อนอะไรเงี้ยชอบอ้อนทวดชอบกอดทวดหอมทวดอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
เหมือนกับเป็นงานหลักเลยหลังจากเซ็นสัญญาเป็น
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์แรกเลยครับที่มาร่วมกับทางช่องสามครับหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้เปิดกล้องแล้วครับกับเรื่องเอ่อเอ่อพรชีวาพรชีวันนะครับพรชีวันก็เปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมเพิ่ง fitting เรื่องเอ่ออีกเรื่องหนึ่งไปแล้วก็น่าจะอีกไม่นานนะครับน่าจะเปิดครบทุกเรื่องใช่ครับแต่ว่าตอนนี้กำลังถ่ายพรชีวันกันอยู่นะครับ
ก็จะเห็นพี่เซนในในทุกๆเรื่องเลย ของ
เข้า
งอนชุดนี้
คร่าวๆในนิยายอะครับน่าจะได้เห็นทุกเรื่องจากในนิยายนะแต่ว่าจากตอนเนี้ยทางทางผู้จัดติดต่อมาสามเรื่องแล้วครับตอนนี้ก็ได้เห็นแน่นอนกันสามเรื่องครับที่ผมแบบทราบทราบมาแล้วตอนนี้จากผู้ใหญ่ติดต่อมา
ไป
ครับ
ต่างประเทศกี่วันยังไงคะถ่ายกัน
ไปประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับใช่มีมีซีนต่างๆที่เราแบบอยากได้วิวความเป็นสวิตเซอร์แลนด์
เออ
ใช่เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้แบบว่าคุณพ่อคุณพ่อของของคุณชายเขาแบบว่าอยู่สวิตเป็นทูตสวิตอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเล่าเรื่องที่สวิตด้วย ประมาณนั้นครับ พี่ก้าวครับกับพี่ก้าวนพเก้าใช่ครับ ใช่ครับยี่สิบสามนี้จะเดินทางแล้วครับ เริ่มจากว่า <laughs> อาจจะตลกนะ
เออ
ผมว่าคือพี่เขาบอกว่าผมว่าอาจจะไม่ได้ไปไปแบบไปช้อปปิ้งไปเดินดูขนมมากใช่ไหม
อ่า
ผมก็ไม่นั่ง search ว่าที่สวิตมีซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรบ้าง แล้วก็ไปนั่งดูว่าเราจะไปช้อปปิ้งขนมอะไรได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างหรืออาหารเช้าของโรงแรมมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องตลกนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ผมมากเลย ในการไปสวิต
อันนี้ยังไม่ได้เตรียมตัวเรื่องซีรีส์ใช่ไหมคะแต่ว่าเตรียมตัวเรื่องว่าจะไปดูหนัง
ประมาณนั้น ครับ อ๋อซีซีรีส์เรียบร้อยแล้วครับส่วนใหญ่ซีรีส์เราจะทำบทละครเรียบร้อยแล้วมีการเวิร์กช็อปกันเองครับแล้วก็ผมอ่านบทละครทำการบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็แบบว่าเตรียมตัวเหมือนเตรียมตัวไปต่างประเทศนะครับใช่ก็ผมไม่เคยไปสวิตด้วยก็เลยแบบว่าพยายามกำลังศึกษาอยู่ว่าจะต้องเตรียมตัวแบบอย่างแบบว่าเออ Wi-Fi เองสัญญาณอินเทอร์เน็ตเออ pocket เองอะไรอย่างเงี้ยเตรียมต่างๆหรือแม้แต่ว่าอากาศเตรียมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนแรกคุณแม่โทรบอกว่าเนี่ยฉันไปสวิตเดี๋ยวแม่เตรียมเสื้อให้หนาๆเลยล่าสุดผมไปคุยแบบเพิ่งประชุมกันไปว่าเดี๋ยวเราจะไปจะไปสวิตเซอร์แลนด์กันใช่ไหมครับทางทางทีมงานก็บอกว่าเซ้นใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ย กางเกงสแล็กรองเท้าแตะได้เลยนะอากาศที่นู่นอ่ะเสื้อหนาๆผมไม่ได้ใช้ละประมาณนั้นครับ
มีกังวลเรื่องอะไรไหมกับเรื่องของการแข่งขันหรือเรื่องบทก็ดีเด็ด
โหกังวลมากครับเพราะว่าเอ่อตัวหม่อมหลวงรณภูมิเองนะครับเขาเขามีความเป็นทหารอากาศนะครับเขาเป็นทหารอากาศเองเพราะว่าหลายๆคนจะรู้ว่าใน character อ่ะเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับพ่อมาก นะครับเอ่อพ่อพ่อคือคุณชายรณพีซึ่งพอพอแบบว่าเขาเหมือนกับพ่อมากเขาจะมีความแบบว่าที่เล่นเหมือนคุณพ่อเองมีความอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามทำการบ้านคือพอผมรู้ว่าเราได้รับบทรณภูมินะครับตอนใน cast เสร็จละเราเรามีโอกาสจะได้เล่นละผมไปดูทั้งห้าเรื่องเลย
เออ
ของรุ่นพ่อจริงๆเราเคยดูแล้วตอนที่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเผื่อว่าเราลืมอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยเพื่อไปทำการบ้านครับแล้วพอได้บทผมก็รีบอ่านบทให้เสร็จแล้วก็ทำการบ้านเพราะว่าตัว character เวลาจริงจังเขาก็จริงจังอ่ะนึกถึงว่าแบบ คนปกติเราอาจจะคุยกันอย่างเงี้ย แต่คนอันเนี้ยคุยกับชาวบ้านเขาอะในใจยังเอ๊ะเขาพูดอะไรนะอย่างเงี้ยอยู่ได้ยินเสียงคนคนข้างๆพูดด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ได้ร่วมทั้งแบบนักแสดงที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก็ร่วมรุ่นน้องมากเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็แบบ
ที่มารุ่นลูกเลย
ผมก็แบบว่าก็เรียกว่าแบบเหมือนเกรงเหมือนกัน <laughs> เกรงเหมือนกันครับผมก็เราเราเราก็กลัวว่าเราอาจจะทำมันได้ไม่ดีเนาะเราก็เลยต้องพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดเอาตรงผมมากยังยังถือว่าใหม่ยังถือว่าใหม่อยู่เนาะยังถือว่าแบบอาจจะแบบประสบการณ์ในวงการยังน้อยประสบการณ์การแสดงเนาะแต่ว่าผมจะตั้งใจทำแบบบทละครเนี้ยแล้วเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็แบบแฟนนิยายอาจจะคาดหวังอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยผมก็ตามดู feedback เหมือนกันใน Twitter เองในพันทิปเองว่าแบบ feedback ของแฟนนิยายเขาอยากให้ตัวละครนี้ออกมาประมาณไหนผมก็พยายามเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็จะพยายามแบบประมวลออกมาให้เป็นรณภูมิในแบบที่ทุกคนรู้สึกว่า น่ารักที่สุด ดูแล้วแบบส่งความสุขได้มากที่สุดใช่ประมาณนั้นครับ
เซนเองเนี่ยปกติเป็นคนพูดเร็ว
ครับ
พอมาเป็นนักเล่นแบบซีรีส์แบบละครแล้วเนี่ยต้องปรับ
ปรับพอสมควรครับแม้แม้แต่เสียงอะครับเออทางผู้จัดเนี่ยส่งผมไปเรียนเสียงเลยเราเราไม่ได้ใช้เสียงเสียงในการที่แบบพูดสัมภาษณ์ทำพิธีกรอะไรเงี้ยก็จะใช้เสียงที่แบบว่าเออมีความแบบโตขึ้นแหละมีความเข้มขึ้นมีความนิ่งขึ้นมีการพูดช้าลงอะไรเงี้ยประมาณนั้นเพื่อเพื่อใส่ความ character ว่าถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ซนที่สุดในในแบบว่าพี่น้องจุฑาเทพแต่ความซนที่สุดยังไงเขาก็จะมีความที่แบบว่ามีความนิ่งในมาดคุณชาย อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำการบ้านว่า จะซนยังไงให้ดูเป็นคุณชายอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
แล้วเอ่อถามเรื่องที่ไปทำบุญกับแฟนคลับ
ครับผม
ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ใช่ โอ้ดีมากเลยครับจริงๆแบบว่าดีใจมากจริงๆแบบว่าเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับไปสร้างประตูวัดกับรั้ววัดครับที่ครั้งก่อนเราพากันไปสิบสี่คันรถบัสเลยในการที่ไปสร้างกันครับผมรอบนี้เราก็ไปสร้างอีกได้รอบนี้ทำแล้วก็ได้ประมาณ สองแสน กว่าบาทเกือบ สามแสน ครับผมก็สร้างทำโปรเจกต์เพิ่มคือผมมาทำกำแพงกับประตูวัดไปแล้วแต่ว่ายังยังล้อมไม่หมดวัดเราก็เลยไปทำเพิ่มเพื่อให้แบบล้อมวัดได้มากที่สุดแต่ตอนนี้วัดบอกมีการขยายขึ้นครับก็ยังทางวัดก็ยังแบบยังมีการคุยอยู่เลยว่าอาจจะแบบไปทำเพิ่มก็ได้เพราะอาจจะแบบถ้าถ้าแบบว่างบงบไม่พออะไรเงี้ยอาจจะทำรั้ววัดเพิ่มก็มีการพูดคุยกันใช่ครับผมดีใจครับขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบว่าไปร่วมทำบุญกับเราใช่แสดงว่าทุกคนอยากเจอผมนานๆนะครับเขาบอกว่าทำบุญร่วมกันจะได้เจอกันนานๆนะครับที่วันนั้น
ใช่ไปโยกไปจากวัดไปเออไปโยก
นะครับ
เปิดปณิยายเลยนะ
ใช่ครับทุกวันนี้ก็อยู่มันอยู่วัดมากกว่าอยู่บ้านแล้วครับ ใช่ล่าสุดคือแบบว่า แบบล็อกคิวไปไปทำไปทำบุญใช่ แบบว่าพี่เชนถามว่าเนี่ยไปอันเนี้ยไปไปทำตรงนี้ไหมบอกไม่ได้พี่ผมติดวัดแล้วจริงๆเราต้องไปวัดนะฮะอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ
ฝากที่ผลงานของพี่เซนที่เราจะได้เห็นกันแบบ
ได้เลยครับผมก็ฝากงานงานส่วนตัวผมเองก่อนเลยครับผมก็จะได้ชมกันนะครับรายการในทุกวันศุกร์เลยนะครับผมกับรายการแบบว่าทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์เลยนะครับผมกับรายการ T-Pop Stage Show ซึ่งวันนี้เองก็ on air ด้วยนะครับผมเราก็เออตอนนี้มีละครซีเกนนะครับที่กำลังเอ่อจะ on air ลงจอแล้วเร็วๆนี้นะครับผมซีรีส์ของทาง Netflix ที่เป็นซีรีส์ผีเองหรือว่าฝากละครชุดใหม่นะครับผมกับบทเอ่อเรืออากาศตรีหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพด้วยนะครับผมในซีรีส์ชุดชื่อว่าดวงใจเทวพรหมนะครับผมก็ฝากแบบว่า หนุ่มน้อยคนนี้ด้วยนะครับผมก็จะตั้งใจทำทุกงานให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วงานที่แบบฝั่งผู้จัดเองก็ฝากแอบหลงรัก The Series ครับผมก็ใครที่แบบคิดถึงกันก็ไปดูย้อนหลังได้หรือรวมถึงแบบ uncut พิเศษฝากดูกันด้วยนะครับผมรวมถึงแบบซีรีส์ Grab the Series ที่เดี๋ยวเรากำลังจะผลิตต่อกันด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์หญิงๆเรื่องแรกของประเทศไทยนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องแรกๆนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ครับ